อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม อีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง อ้ายเลยฟังจูงรถถีบออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะได้
โอ้โหนี่เอาใบไม้กลับบ้านครับ วันนี้เอาใบไม้กลับบ้านครับ
กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า
ไหนวันนี้ผมเอาอะไรกลับครับ
ร้อยสาวห้ากายหน้าอายไป
เอาใบไม้กลับครับ ไป
น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ น้องได้ยินก็ฟัง